เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะต้องรู้ว่าทำไมกราฟิกสวยขนาดนี้ ได้สิ เดี๋ยวมาบอกเลยนะทุกคน ให้เรากดมาที่หน้าเมนู กด setting กด อีนี้ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเราปรับน้อย กราฟิกก็จะไม่ค่อยสวย แล้วภาพโหลดมันก็ไม่ได้โหลดเสร็จด้วย นี่ แต่ถ้าเราเปิดสูงสุดก็จะ ประมาณนี้ เมื่อกี้ไม่มีเสาเลย นี่คือโหลดสูงสุด มันก็จะกินเครื่องแบบนี้นั่นแหละ แต่ว่า นั่นแหละ แต่ถ้าใครปรับกราฟิกเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันนะทุกคน มันจะไม่ค่อยเหมือนกันอะ เข้าใจไหม มันไม่ค่อยเหมือนกันอะ เพราะว่าแต่ละรุ่นมันก็ไม่ได้เหมือนกันไง เนาะ เราใช้รุ่นApple F9 นะทุกคน โอเค วันนี้ มาเล่นแบบ Brookhaven ด้วย ก็เห็นมันอยู่ตั้งนานแล้วก็ไม่ได้เล่นเลยไง ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะไร ส่วนรถนี้ฮาโลวีน เราเคยเข้ามาเล่นอยู่นะ แต่เราไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูไง เรามาทำการเก็บ เรียกว่าอะไรดีอะเยลลี่แล้วกันนะทุกคน เรามาเก็บเยลลี่แล้ว ได้รถคันนี้มันเจ๋ง Amazing Amazing มากเลย นี่ เราปลดล็อกได้หมดแล้ว นี่เห็นไหมบอกแล้วมันเป็นฮาโลวีนแล้วก็ยังไม่ได้เอาออกเลย นี่เอานี้จะเอาให้ดูเห็นไหมเราหาได้หมดแหละ นะ เราหาได้หมด คือเราไม่รู้เลยว่า ยังไง ตอนแรกเราก็ไม่รู้นะว่าต้องหาตรงไหนบ้างอะแต่พอเราหาไปเรื่อยๆก็เจอ นั่นแหละ โอเคสำหรับ คนไม่รู้นะกราฟิกนะ แต่ละรุ่นมันจะได้ออกแบบมาไม่เหมือนกัน ส่วนรุ่นของเราเป็นรุ่นนี้แล้วอะ มันจะดูแปลกๆหน่อยนะแต่มันภาพสวยนี่ แปลกๆก็เหอะภาพสวย โอเคงั้นเราก็ ไปเล่นทะเลตอน เดี๋ยวนะ เขาเรียกว่าทุ่มหนึ่งแล้วนะเนี่ย อ่ะไปเล่นตอนทุ่มหนึ่งก็ได้ ไป1 ทุ่มนี่ก็ดีนะOh no Oh no No โอ๊ย ขับลุยน้ำไปเลยได้ไหม นี่มันก็จะมี โอ้โห มันก็จะมีความมีเงานะ อ่ะ พอเราปิดเนี่ยเดี๋ยวให้ดูความแตกต่าง ปิดไป ก็มีเงานั่นแหละ แต่ว่ามันแค่ภาพไม่ค่อยสวยนิดนึงจิ๊ดๆนี่ ถ้าเราปรับมาเป็นอันนี้แล้ว และน้อยมาก มันก็จะไม่มีเงาภาพก็ไม่ค่อยสวย แต่ถ้าเราปรับขึ้นมาประมาณนี้มันก็สวยขึ้น แต่ใครอยากปังๆเนี่ย ก็เปิดไปให้สุดเลย มันก็จะสวยขนาดเนี้ย โอ้โห มีเงาด้วย ถ้าว่างๆเนี่ยเราจะโหลด shader ด้วยนะ แต่ยังไม่อยากโหลดอะโอเค คือเราไปเห็นไง ว่า shader เนี่ยมันทำให้ภาพสวย ภาพสวยเหรอ แล้วก็ไม่เคยทำอะ เดี๋ยวค่อยคราวหลังแล้วกันนะทุกคน อ่ะ ไปสร้างบ้านกันก่อน โอ้ว้าวทำไมขับเร่งแบบนี้ โอ้ย เดินไม่ตรงเส้นถนนและ นี่คือทางตรง อันนี้คือทางกลับ โอ้ย ขับรถไม่ค่อยเป็นเลยอะ ไม่เคยเล่น เอ้ย เคยเล่นนั่นแหละ แต่ว่า ตอนที่เราเล่นครั้งแรกนี่มันก็ขับรถเซเซแบบเนี้ยทุกคน เพิ่งเล่นครั้งที่สองนี่แหละ ก็ไม่ค่อยได้ให้ทุกคนดูเลยอะ แล้วดูสิ โอ้ยมึนหัว จะขับตรงๆก็ยังไม่ได้เลย โอ้โห จริง รู้อย่างนี้มันก็สนุกนี้ แต่ว่า ไปเติมน้ำมันก่อน ไม่รู้ว่าน้ำมันหมดหรือเปล่า โอ้ย โอ้ย ขับตรงๆก็ยังไม่เป็นอีก โอ้โห โอ้ย โอเค โอ้โห กินเครื่องไปหนักมากเลยอะ อ่ะ เปิดไป ใช่ไหม ไหนอะ กดตรงนี้เหรอ มันไม่ถึงอะ เฮล น้ำมันไม่หมดไม่เป็นไร <coughs> เนโน no ไม่เป็นเพื่อนกับเธอหรอก โอเค แล้วเราจะกระโดดทำไม จะทิ้งรถไปตรงนี้เลยแล้วกันนะทุกคน เราจะไปสร้างบ้านกันที่ไหนดีเอาไว้ถ้าเติม Robux อีกนะ จะซื้อพรีเมียมเลย ใช่เลยชิแลน บ้านหลังไหนสวยอะทุกคน อยากโหน่าอยากได้บ้านมากเลยอะ Robux เนี่ยพูดได้เลยนะเราเติมเนี่ย เราเติมได้นะเติมได้ถามว่าทำไมต้องเติม ก็อยากเติมเพื่อความสวยอะทุกคน ก็สวยอะ ก็ต้องสวยสิบ้านแต่ละคน น่าเกลียดไม่เอานะ แล้วจะเอาบ้านหลังไหนดี เฮ้ยเฮล แล้วก็ยังไม่ค่อยจะแน่ใจ เจ้าใหญ่ยะ โอ๊ยพูดภาษาอะไรเนี่ย เราก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ เข้าใจปะ บอกเลยเข้าใจปะ ไม่เข้าใจหรอก โอ้ยแล้วพูดภาษาอะไรเนี่ย นี่เรา มาสร้างบ้านหรือมาทำอะไรทำไมเรา เลื่อนไปเลื่อนมาอยู่นั่นแหละ เอาบ้านหลังนี้สวย ว้าไฟเปิดแล้วนี่โหลดแป๊บเดียว ไม่กินเครื่องโอ้โหกินเครื่องมากเลยดูสิกระตุกกระตุกกระตุก เอ้ยเปิดสิจ๊ะ อะไรทำไมเตียงนอนอยู่ตรงนี้ ก็ดีเหมือนกันเนาะ อุ้ยขึ้นบนนี้ได้คืออะไร ว้าวโห นอนได้ไหม นะ เอ๊ะ มันต้องมีระเบิดสิถ้ามันมีตู้เซฟ นี่บ้านเราจะมาระเบิดเหรอก็ต้องระเบิดสิเพราะเราไม่รู้ว่ารหัส มา เลย ดีมาก โอ้ได้เงินฟรีเลยอ่ะ อุ้ยดีเหมือนกันนะ แต่จริงๆมาในนี้มันก็มีอยู่แล้วไม่ใช่หรอ โอ้ยบ้าหรือเปล่าอุ้ยตีสองกว่าแหละ ทำยังไงอะทำยังไงอะตีสองแล้วอะทำยังไงอะทำยังไง โอ้ย นอนกันด้วย เฮ้ย โอเค อ่านหนังสือ ลืมล็อกบ้าน กลัวคนมาขโมยด้วยอะ ไปดูหน่อยดีกว่า ปึ๊บไม่ได้ <laughs> โอ้ย <laughs> เมื่อไหร่เราจะ อะไรอ่ะ อึบอ้า โอ้ย เราจะเติม Robux ตอนไหนก็ยังไม่ได้เติมหรอก แต่เพียงแค่ สร้างความบันเทิงก็ยังอยู่เนาะ เราสร้างความบันเทิงให้แก่ผู้อื่นนี่มันเป็นยังไงเนี่ย แล้วเราใส่ชุดนักเรียนทำไม อ๋อ ลืมไปเติม Robux ไว้อยู่โอเค แล้วก็เปลี่ยนเลย เปลี่ยนไปเลย เอ้ยไม่ใช่เติม Robux สิแล้ว <coughs> ทำไมต้องมาจ่อพัดลมด้วยเนี่ยเสียงก็ไม่ค่อยดังเลย มีแต่พัดลมเนี่ยที่ดัง นี่คือตัวเรา เปลี่ยนหน้าตาไม่ต้องเปลี่ยนหรอกมีอยู่แล้ว ไว้ ถ้าว่างๆนะจะมาทำ หนังใน Brookhaven บ้างดีกว่านะ <coughs> จ้า จ้าสิจ้าสิ พูดไม่ค่อยได้ ว่าแต่มันดูไม่ค่อยเข้าเลยอะ โอ้ย กางเกงบ้าง เจ้าหมาได้ไหม มันเห็นเสื้อ สวยมากเลยสวยมากเลยสวยมากเลย โอ้ยจะเช้าแล้วไปดูทะเลกันนะทุกคน เราจะวิ่งไปเลยดูซิว่าเราจะวิ่งได้ไหม แต่ไปตัดต่ออีกที ก็ได้นะ เราไปตัดต่อก็ได้ เช้าแล้วแต่ก็วิ่งช้าอยู่ดีอะ อุ้ยเงามาแล้วเงามาแล้ว perfect มากเลย <coughs> โอ้นี่ทุกคน <coughs> เราไปเห็นใน YouTube อะ Project Playtime คืออะไรอะ เกม Project Playtime คือเกมใหม่นะโอ้โห ก็เหมือนเกม Poppy Playtime นั่นแหละแต่ว่ามัน Project Playtime อะ ไม่ได้หมายถึงว่า Chapter 3 มันชื่อ Project Playtime นะหมายถึงว่า Project Playtime นี่มันเกมใหม่หรอ แค่เราก็วิ่งมา แล้วกี่นาทีแล้วก็ไม่รู้ แต่คิดว่า น่าจะประมาณ20 วิถึง30 วิมั้งทุกคน เราก็ถึงแล้ว นี่ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว มาดูทะเลตอนเช้ากันว่าสภาพเป็นแบบไหน โอ้ย เมื่อกี้อะไร ทำไมสกูตเตอร์ติดตัว ว้าว ว้าวว้าวมากเลย คือว่าชอบมากเลยบรรยากาศแบบนี้ ได้พักอะไรแบบนี้ วันอาทิตย์เราไม่เคยลงคลิปมาก่อนเลยอะ ครั้งแรกเลย บุ๋ม อุ้ยมีท่าเรือด้วย เอ้ยมีเรือด้วยอะอะไรอะ นั่นมันอะไร หาซังมีหาซังมี ปึ๊บ ว้าวเข้าสู่อะไรอะหมู่บ้านหรือเปล่า เราเคยเห็นใน YouTube อะมันเคยตรงเนี้ยมันเคยเป็นสไลเดอร์มาก่อน สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนจ้ะบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยวันนี้กระโดดลงเล่นน้ำดีกว่า โอ้โห ว้าว อุ๊ยอุ๊ยว่ายน้ำไม่ค่อยเป็น